สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงนะครับคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้ก็ได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการด้วยกันนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมเรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้า ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับผมดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆแล้วก็จะเริ่มนะครับผมกันที่รายการที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับผมสำหรับนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับเป็นพระกริ่งนะครับผมปาวเรศนะครับพิมพ์นะครับผมสมบูรณ์พูนผลนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อโลหะสำริดนะครับผมวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผมพระกริ่งปาวเรศรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ในราคาหกร้อยห้าสิบนะครับพี่สำหรับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมองค์ไหนนะครับผมหรือว่าสนใจหมายเลขไหนก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อุดมสมบูรณ์พูนผลนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมหกห้าศูนย์นะครับพี่หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สองนะครับจะเป็นเหรียญเสมานะครับผมหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม ปีสองห้าสี่สามนะครับผมวัดบ้านจานนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สามนะครับผมเป็นพระวัดสามปื้มนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพระวัดสามปลื้มนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพองค์ไหนก็สอบถามมาที่ช่องทางการติดต่อที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมก็ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นพระน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่เป็นพิมพ์นาคปรกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับรายการที่สี่องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ รายการนี้นะครับผมหมายเลขสี่นะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมจะอันนี้จะเป็นจอบนะครับพี่จอบหลวงพ่อเงินนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อเงินหมายเลขที่ห้านะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่รายการนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นรายการที่หกนะครับพี่ๆรายการที่หกนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจคู่กันก็สามารถพูดคุยราคากันได้นะครับผมองค์นี้นะครับผมเป็นรายการที่หกก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขหกนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หากท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็นรายการที่หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมเขย่าแล้วมีเสียงด้านในด้วยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับพี่อันนี้เป็นแหวนน่าจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับแหวนนะครับผมมาพร้อมกับถุงเดิมแบบนี้เลยนะครับผมด้านในก็จะเป็นแหวนนี้นะครับ แหวนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมใต้ฐานจะมีเป็นเลขสามสิบห้านะครับพี่นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับแหวนวงนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม มี code number ตรงนี้ด้วยนะครับพี่เลขสามสิบห้านะครับผมอันนี้ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ เปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นรายการหมายเลขที่แปดนะครับพี่รายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนี่จะเป็นคราบกรุนะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อก็จะเป็นคราบกรุแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่สำหรับรายการนี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับพี่ๆหากดูไม่ทันอย่างไรก็สามารถกดหยุดแล้วดูได้เลยนะครับพี่ๆหรือว่าจะทักเข้ามาขอดูรูปภาพกันก็ได้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่เก้านะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับองค์นี้เปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับ ตอนลงกล้องอาจจะลงให้ดูยากนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ผมนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับถัดมานะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมองค์นี้นะครับก็สี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับผมสำหรับ เหรียญเลื่อนนะครับพี่ปีศูนย์แปดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับวัดช้างให้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าแบบนี้นะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม พระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับอันนี้ผมน่าจะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับผมของหลวงพ่อแก้วนะครับพี่รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาเอาสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับนะครับผมพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่อันนี้ราคาแบ่งปันให้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบผิวองค์นี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเครื่องรางนะครับพี่ๆเขี้ยวเสือนะครับผมนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับรายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอาหกร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเขี้ยวเสือรายการนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดนะครับผ้าจีวรได้สายสิญจน์นะครับพี่ๆนี่นะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สิบสองนะครับหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อเปียกทองนั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับผมเจ้าของแกเก็บไว้ในกล่องนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดรายการนี้นะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสามนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ พ่อทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับ เนื้อเปียกทองนะครับผมหรือว่าเนื้อกระไหลทองนั่นเองนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่รายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับด้านหลังจะมีเป็นประทับตราด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกรุวัดใหม่หรือว่ากรุบางขุนพรหมนะครับพี่นี่นะครับรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยนะครับพี่ราคาแบ่งปันให้แล้วนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผมทุกบ้านนะครับพี่ส่งให้ฟรีไม่มีเก็บค่าส่งเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับผมเป็นผิวแบบนี้เลยนะครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่องค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมรายการนี้จะเป็นพระ สมเด็จนาคปลกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยนะครับพี่สำหรับสมเด็จปกโพนะครับผมเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับเป็นสมเด็จปกโพเนื้อก้นครกนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับ ผมได้พระมาสภาพไหนก็ปล่อยแบ่งปันให้สภาพนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่เนื้อดินนะครับผมองค์นี้เปิดให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยนะครับพี่สำหรับพระซุ้มกอรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมท่านใดนะครับสนใจก็สามารถสอบถามมาได้นะครับผม องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับพี่สี่ร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้ก็จะเป็นนะครับผมพระซุ้มกอเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นอีกคล้ายๆอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคาหกร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจพร้อมกันเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมลองทักเข้ามาพูดคุยนะครับผมหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันดูก่อนก็ได้นะครับพี่ เอาที่พี่ๆชอบใจได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ องค์นี้หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมเปิดให้ในราคาหกร้ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่รายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าอ่าห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ นี่นะครับผม เนื้อองค์นี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมสีไม่น่าจะเป็นกรอบไมคอนนะครับผมสวยด้วยนะครับพี่องค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหนุมานห้าร้อยนะครับผมหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้เปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่สำหรับหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับหนุมานนะครับพี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจกันดูได้นะครับผมเป็นหนุมาน หลวงปู่ทิมนะครับพี่ หนุมานห้าร้อยนะครับต่อโค้ดหมายเลขสามตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อโค้ดวัดละหารไร่นะครับใต้ฐานนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ น่าจะเป็นกุฏินะครับพี่แล้วก็เป็นพิเศษกรรมการนะครับปีสามขออภัยด้วยนะครับเป็นหมายเลขสามเจ็ดเก้านะครับพี่ ใต้ฐานนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระร่วงนะครับผมหลังรางปืนนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระร่วงนะครับพี่รายการที่ยี่สิบนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ผิวแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ สภาพกรุนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมด้วยนะครับผมวันนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับผมพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพี่องค์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดปักไม้ขีดนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมหากท่านใดถูกใจก็ รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมนะครับผมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับพี่รายการหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพ่อเงินนะครับพี่วัดดอนยายหอมนะครับมีรอยจานตรงนี้นะครับผมนี่นะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับผมพ่อเงินรุ่นสุดท้ายจังหวัดนครปฐมนะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการที่ ยี่สิบสอง นะครับถัดมานะครับเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะครับผมรายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับ พ่อทวดองค์นี้นะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดเบตงนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคา สี่ร้อย นะครับพี่ๆพ่อทวดเบตงใต้ฐานต่อโค้ดแปดแปดนะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็ สามารถสอบถามมาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมหากยังไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่แต่ก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามไว้ให้ผมก็พอนะครับผมนี่นะครับ ใต้ฐานต่อโค้ดแปดแปดนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเบตงนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับอันนี้เป็นตะกรุดนะครับพี่ตะกรุดทองแดงนะครับผมนี่นะครับตะกรุดทองแดงนะครับหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลงกล้องนะครับผมให้ดูให้ชมกันสักครู่นะครับผม นี่นะครับผมสำหรับตะกรุดทองแดงรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นของหลวงปู่ศุขนะครับพี่รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับผมสำหรับตะกรุดหลวงปู่ศุขรายการนี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมตะกรุดทองแดงนะครับ นี่นะครับพี่ๆสภาพแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ สามารถสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆตะกรุดหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมนะครับมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ชมแล้วชอบใจชมแล้วถูกใจชมแล้วสนใจนะครับว่าอยากจะเช่านะครับผมพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับขอแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจก่อนจะสั่งเช่าบูชาเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ